สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อเนาะ ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ พากันขึ้นตลาดกับอีแม่กับอีลอยย่างขึ้น ลอยสบายดีป้าลุงแหน่ลูก
สบายดีลูกสบายดียังจ้ะ สบายดีป้าลุง ตลาดกันเด้อ
ขึ้นตลาดไปหาซื้อของอั่นมาเกียมใส่บุญ ตลาดก็บ่ได้อยู่ไกลปานใดดอกเนาะ มันอยู่กลางบ้านแล้วเราอยู่อั่นเรือนสาวชื่นอยู่คุ้มวัด ย่างขึ้นแป๊บเดียวก็ฮอด คนขายจักสิมาหรือบ่ตอนนี้ห้าโมงปลาย หมากไม้อีพ่อสิซื้อมาบ่
หากะเห็นมังเงาะกับมังลำไย
มื้อแลงมื้ออื่นพู้นบ่จัก ไปทางใดก่อน
เราไปเรื่อยๆแล้วก็ข้างโง่จังชื่อ ดูเบิดก่อน
แม่จิ๋วเลาขายอิหยังนี่
จ้าจ้าเปิดมาจิ้วมาใช้คันนี้อะไร แกงเขียวหวานข้าวปุ้นน้ำยา
อุ๊ยแกงเขียวหวาน
ปุ้นก็มี
แกงเขียวหวานแม่เจี๊ยบ เออบ่แม่นแม่อั่นจิ๋วนี่แซ่บเดะนี่
ตื่น
ถุงเท่าใดแม่
ป้า ชุดละสามสิบลูกกับข้าวหุง บ้านกับเพื่อนมาซื้อน้ำ
เดี๋ยวเบิดแล้วเราสิมาเอาเด้อ
โดย
เลาะก่อน
บักยันพ่ออ้ายบ่ได้ให้โดยเฮ้ย เอ้ยว่าอย่าว่ายักษ์พู
เราเอากับข้าวหุงบ่
น่ะอยู่วัด
อือ
โอเค เอากับอันข้าวปุ้น
เนี่ยกูอยู่วัดที่บ้านก็อยู่เพื่อนเราเลย มามีเบิด
ป๊าด ปี ปีนี้บ่ทันได้ขึ้นมาตลาดจักเทื่อ
นี่จะเริ่มกว่าเก่าบ่
เออ จนสุดแถวเลย
ดอกไม้ราคาอีหยังบาทสมพักสมหยา
ส้มผักหมากเขียบ มีครบเนาะบ่ได้มาแต่เหิงเลย
ผู้ร้อยผู้ผู้ขายใหญ่พอ
ป๊าด สุดทางเลยแต่เก่ามีแต่สิบกว่าร้าน
ฮะเสลูกใช่ยังมันมาจังชื่อมาไม่ชื่อองุ่นค่ะ
เออ เลาะข้างนี้ก่อนลูก เลาะไปทีละข้าง
เลยเราไปเบิ่งทางพูนหาทางมีกบ งานนี่เราก็มาประทานคิวเรามาอยู่สุดๆเลย เออประทานคิวเขาก็ยา
คนกำลังหลั่งมาเนาะ เพราะว่าบ้านไกลก็มา บ้านนาพวกนาคำ
สาลีไฮโซเลย
ซื้อผักหอมไปไว้ใส่ลาบซี้น ผักเสริมเด้อแม่
เชิญก็เอาของไฟของยาเชิญบ่
เอาผักเสริมอันนั้นใด
ของยาเชิญบ่
เออในเงินบ่จัก
เราไปสายจังหน่อยแล้วก็มา
จักยายังแหละ
ผักเสริมกูด
ชื่อแล้วในเงินขอยบ่จักชื่อลูกแล้ว
อืม ลูกแล้วเชิญ
ร้อยอายุกล้วยหอม
เอาบ่นี่ลูกนี่กล้วยหอมนี่หอมหอมเอาอยู่นี่ลูกละเอาบ่
อายุกล้วยหอมลูก
เอาเนาะ
อายุ
เอาเนาะมาสู่บ่าวกินเนาะ จักบานกล้วยหอมน่ะ
โอ้ย
ทำไมมันเละ
บ่ท่านมึงแนวบ่ไม้ให้เธอหน้าไม้ไปเด้อ
ทำไมมันเละแล้วเอาตัวนี้
ได้อยู่เมื่อแล้วกล้วยนะนี่นั่นขายอยู่นั่น
เอา
ไม่ได้มาขายยังมา
ย่าอะไรปะได้อะนะ
ผักเสริมนะเนี่ย
เสริมรวมนะหอมรวมนะ หอมรวมเจ้านะย่า
ดาวหาบาท
ทงเท่าใดผักเสริมจ้ะนะ
ทงเท่าใดผักเสริมเจ้านะ
ห้าบาท
เจ้าหาให้สิหาเดี๋ยวนี้นะ
ห้าอันนั้น
สิบบาท
อันนั้นก็เก้าบาท
เขาใส่แล้ว
ใช่ละ
เออ
เออ
บักพริกเพิ่นก็งามนะเด้บักพริกเพิ่นก็ได้
พอแล้วนึง เด้ฮังกะอยู่ดอนได้นี่ฮังกะ
มาเขียบเจ้ายังอยู่บ่เนี่ย
อันปลูกวางหันได้
เออนี่
จักบาทร้อย
สิบ ห้านขายแต่สนนี่จนฮอดสนนั่น เออพี่แม่มักกล้วยบ่อนมันงามแม่ <laughs> ซื้อแล้วจะเห็นบ่อนงาม
ได้ อื้ออะกับมันมีเดี๋ยวเรามันเน่าในตู้
เออผมสิหา
เมื่อไหร่จะซื้อมาอื้อน่ะมันหนัก
บ่ใหญ่
ถ้าซื้อบัตรไทย ซื้อหมากไม้ก่อน
ใบบัวขานะคะเมื่อปอกเอาเองดีกว่า หนึ่งจะผ้าขาว
หน่อข่ามัดสิบบาท
ราคาสิบบาท เย็นๆมายองอันนี้รถเท่ายาหิมะนี่มันยอจุ่มนี่หิมรถเท่ายา
มีเบซาวอยู่เหรอ
มี
นั่นไง
จะสองมัดบ่ อะ ยะ
ร้อยไปได้อันนี้ อ่ะสองมัดเนี่ย
ยะ เอาข่าสองมัด
ค่ะสองมัดสองมัด
ค่าสองหมัดบ่
อืม เราน่ะอยากได้หมากกะทัน
สามโลสี่โล เนี่ยโอ้ยฉันว่าบ่ได้อยู่ ยังได้เฮ็ดได้
เราสิเอาหมากกะทันบ่ลูก
ลำไยนี่คนอยู่ ไผก็บ่เห็นมี
มันคือตาตูบแท้
จังหวะบ่มี นี่ของวันนี้มันคือเรื่อง ได้มักคะ เอามันยากคน
เข้าไปลูก ได้ผักกะหล่ำกับ
ตาลอย
กาดขาว เต็มกระตาแล้วของอีแม่น่ะ ยังลูก
จะได้ยังลูก ได้จะได้ยัง
คนหลายหลายคนซื้อก็หลายคนขายก็หลายเนาะ จักได้อิหยังพากันหิวกับอีแม่มาลุงพุงพวก ยังลูก ไปนำแม่ใหญ่พู้น ลอย ยังยัง เห็นอยู่แม่ใหญ่ พี่ จักได้อิหยังเนาะลบไปลบมาอยู่ ตอนนี้เราปวดแขนหิว
ต้มเลยลูกบางกี่ต้มเด้อ
รุ่นสาววัน คนหลาย มียังสิเฮ็ดได้เนาะ
เอาคนละอย่างในร้อยสงสัยเอาร้อยนะมันได้ซื้อเขียดมันมือไอ้ร้อยบางแน่น้อยเขียดเจ้าฮะบางแน่น่ะไม่เต็มเขียด
ซื้อกบเพิ่นมาซื้อเขียด
คือหมูเฮา
มาทั่วดินได้แล้วแม่ ร้อยย่างไวๆเด้อลงแม่เด้อ
บ่เคยเห็นคนหลายปานนี้จักเทื่อเนาะ
อืมมามัน
คนขายก็หลายบ่ได้มาตลาดเป็นปีแล้วป้าโธ่
ห้วยไกลบัดบุญเด้
สุดทางเลยคนขายก็
นั่นแหละ ป้าสุพี่โน
<laughs> ได้หยังแล้ว
หิวไปหิวมันได้นับแต่ลูก
ให้ก็ได้แต่ลูกศิษย์
อยากได้อันนะ
คือคุณมันได้ติ้มบัตรโลหนึ่งสองร้อยสี่สิบแต่กาบานน้องคายสองร้อย
ฮะ ขนมขนมใส่บาตรลูก
ร้อยไปได้อัน แม่ใส่ห่อข้าวบ่
เดมัน เดมันนะแม่
มันยัง
เดมันนกนะไปใส่ห่อข้าว
เอายังแม่ ทุกอย่างนะ เออจะได้ยังลูกจะได้แต่ไอ
เออเอาบ่เอาหลายเจ้าก็เลือกเอา
มันนกนะมัดเท่าใดบ่
ป้าแล้วบัดนี้ได้เลี้ยวหาแล้วบ่เห็นบัดนี้
มันเทียนนะมัดเท่าใดบ่
เออมาแล้ว
มัดเศร้าบาท
ได้ยังแล้วไม่กล้วย
เดมันเทียนมัดเศร้าบาท
นี่
ป้าทุกคน
มาเจอเงินกันไอ้ลาเฮียมาให้นาง
มามีอยู่สิบบาท ห้าบาทบ่ บ่มีคนมามีไห อยากได้อันนี้สิบบาท
จะไปอยู่น้องค่ะนะบอกยา
ยังลูกยัง
กับบ่มีเงินแล้ว
แล้วๆปวดแขนแล้ว บักเขียบก็หลายหลาย
ขายดีสดสดสด อันสดนะเบิดแล้วสดสัตว์นึง
ถ้าซื้อตลาดน้อยติ
แต่บักเส้น นี่นี่อะไรก่อน
เดี๋ยวสิไปซื้อดอกไม้ไว้ใส่บาตรก่อนเนาะตะกี้ว่าสิบ่ซื้อเห็นสาวันซื้อใส่ตู้เย็นไว้เพิ่นว่า ลอยมาพี่ลูกหล่ะ
ถ้าโดดเชลูกชิ้นลูกชิ้นเบิดแล้ว
มาพี่ลูก
ไปยังอย่าถอยหน้าถอยหลังนะกว่า
ซ้อเท่าใดบ่ดอกไม้
โซละสิบห้าบาทสามโซสี่สิบ
ซ้อละสิบห้าบาทสามซ้อสี่สิบบาท
คันเอาฮอดร้อยบาทให้สิบโซถึงโซละสิบบาทเด้อ
เฮ็ดแนวใดใส่ตู้เย็นไว้บ่
เออ
เมื่อแล้วเนาะได้
เบิ่งแน่พี่น้องบอก
<laughs> มาลุงพุงถ้วยอีแม่ก็จะบ่มีมือถือ
ต้องใจจะได้ขายข่าวอยู่พี่น้องเอ้ยเบิดเงิน
เมื่อนี่สิพากันตักข้าวขายเด้อนี่
ต้องต้องได้ลูก
ขึ้นตลาดเบิดแล้ว ผักหญ้าขาหุ่น
โอ้ย
อีร้อยได้หยังลูกอีร้อย
ย่างออกกำลังกายเด็กกว่าความดีมันย่างในหอนา
ย่างส่ำนี้ก็ยังบ่อยากฮอดเฮือน
ด้วยค่ะว่ะ
บ่บังคับรีดย่างออกหน้าเช้าแลงเช้าแลงหั่นดิ
ย่างก็ไว้ได้มาใกล้ข้ามย่างที่แทงจานหอดกระบ้องเลย
มาเร็วๆลูก ออกกำลังกายส่ำนี้ เมื่อหากินเช้าข้าวเช้าแล้วก็สิอั่น ขึ้นเล้าเนาะหาตักข้าว คันฝนสิบ่ตกก่อน แต่กี้ว่าสิขายแต่มื้อวานพู้นล่ะ แต่ว่ามื้อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อ ข้าวก็ลงเรื่อยๆโลเก้าบาทแล้ว รถลูกเข้ามาพี่ร้อย ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อแลงบ่าวต้นมาสิเฮ็ดเสฉวนกิน กับน้องชายนำ ร้อยถาแน่ มันเปื้อนลูกทางนั้นมันเปื้อนลบคืน ลบคืนมันเปื้อน มันมีน้ำไปบ่ได้ นี่มาฮอดเฮือนแล้วเครื่องของเฮาป๊าดโธ่ จะเบิดเท่าใดแม่
แปดร้อย
เฮาเบิดสี่ร้อย
พันไป
เบิดพันสองมื้อนี้เนาะ จะได้อิหยังกะหล่ำสามหัว กาดขาว
กินแจ้งป้าก่อน
ข่าอ่อน แล้วก็ถั่วดินหมักแตงหมักอื้อ หมักนาว ผักหอม อันนี้แกงเขียวหวาน แล้วก็ขนมไว้ใส่บาตรก๋อย ฮอทดอกตีนไก่ เอ้าบางนาเจ้าซื้อสองบ่อนบ่แม่
เหมือนกัน
เออตัวนั้นมักกะทันเนาะ ก็เสื้อผ้าให้ลูกชายเพิ่น มักกล้วยปลาหมึก
เอาไว้เอาตู้เด้อเอา
ดักแด้
มันเทียน
อันนี้ มันเทียน เห็นบ่ซาวบาทน้อยเดียวนี่ ตะกี้ว่าสิไปขุดกับสาวันมื้อนี้เพิ่นว่าสิไปปากซองแล้วก็ดอกไม้เดี๋ยวสิใส่ตู้เย็นไว้ ได้ประมาณนี้เลยเนาะพันสอง ลงมาแต่ตลาดก็บ่ได้ได้แนวกินเนาะสิซื้อปิ้งไก่ก็บ่ทันเบิด ขายดีดีขนาดปิ้งไก่สองเจ้าเดี๋ยวเฮ็ดกินกินข้าวก่อนเนาะ โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดกินกินข้าวก่อนเนาะกินข้าวแล้วสิขึ้นตักข้าวอยู่แล้ว มาฮอดนี้สิได้ขออนุญาตลาแล้วเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้สาวซื่นแหน่เด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีเด้อ สบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป่าลุง
ฝากติดตามร้อยในเด้อป้าลุงไป
ผักอะไร กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อป่าลุง
โดย